นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านวิสาขบูชาหมั่นทำดี สร้างชีวีห่างไกลทุกข์สุดสดใส ตามรอยบาทพุทธองค์ผลโพยภัย น้อมดวงใจใฝ่ทางธรรมนำร่มเย็น นับถอยหลังไปกว่า สองพันหกร้อย ปีเวไนยสัตว์ยังมืดมนมนุษย์ชนยังมืดมิด สรรพชีวิตยังมืดมัวพันรัศมีแห่งพระธรรมจากการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นในวันคือสิบห้าค่ำเดือนหกทำให้มองเห็นสัจจะของวันที่ยิ่งใหญ่ของโลกได้มาถึงแล้วนั่นคือวันวิสาขบูชาเป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันแต่ต่างวาระกันและเป็นวันที่สัตว์โลกได้พ้นทุกข์และพบความสุขที่ร่มเย็นเพราะพระองค์ทรงเลิศกว่ามนุษย์ทั้งหลายเจริญกว่าเทพทั้งปวงประเสริฐกว่าพรหมทั้งมวลและทรงถึงพร้อมด้วยพระพุทธคุณสามประการดังนี้ หนึ่ง พระปัญญาคุณคือความรอบรู้พระองค์ทรงรู้แจ้งรู้จริงรู้เจนรู้จบ ในหลักเกณฑ์หลักการหลักกรรมและหลักธรรมโดยตรัสรู้อริยสัจสี่อันเป็นแก่นแท้แก่นธรรมของชีวิตโดยใช้ปัญญานำความคิดไม่ใช้ความคิดนำปัญญา สอง พระบริสุทธิคุณคือความหมดจด พระองค์ทรงถึงพร้อม ซึ่งความสะอาด สว่าง สงบ ไม่เพลิดเพลินในคำชม ไม่ละทมในคำแช่ง เป็นแบบอย่างที่ดีงามในการปฏิบัติ สาม พระมหากรุณาคุณ คือความเมตตา ความสงสาร พระองค์ทรงประกาศในหลักธรรม ป้อนความดีลงสู่จิตใจของเวไนยสัตว์ โดยทรงแนะให้ทำ นำให้ดู อยู่ให้เห็น เป็นให้ตาม เพื่อให้มนุษย์ได้อยู่ในศีลในธรรม รู้จักปฏิบัติตามหลักโอวาทสามประการดังนี้ ประการที่หนึ่ง วิสาขบูชา โลกาลมเย็น ด้วยการละชั่ว สองมือนี้จะไม่หยิบยื่นความเจ็บปวดและความตายให้แก่กัน สองตานี้จะไม่ชำเลืองแลทรัพย์สินของกันด้วยความโลภ หนึ่งใจนี้จะไม่วอกแวกหวั่นไหวในคู่ครองของกัน หนึ่งปากนี้จะไม่เป็นศาสตรามาบาดหู เป็นอาวุธทำร้ายใจกัน หนึ่งสมองนี้จะต้องมีสติ สัมปชัญญะคุ้มครอง ประการที่สอง วิสาขบูชา โลกาลมเย็น ด้วยการทำดี ดอกไม้จะสวยงาม จะต้องมีการคอยค้ำ คนจะงามจะต้องมีดี คอยหนุนนำ ด้วยการสร้างทางสว่างล้ำ เสริมบุญ สร้างสรรค์กุศล ต่อเติมความดี เพื่อแต่งแต้มชีวิตให้มีค่า ดังคำว่า พึงหมั่นรักษาความดี ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง สร้างสุจริตอย่าให้บกพร่อง เพื่อลบล้างความเศร้าหมองให้หมดไป ประการที่สาม วิสาขบูชา โลกาลมเย็น ในการทำใจให้บริสุทธิ์ เราทุกคนจึงต้องละความโลภด้วยสันโดษ ลบความโกรธด้วยเมตตา ละความหลงด้วยปัญญา เพื่อพัฒนาดวงจิตให้สดใส พัฒนาดวงใจให้สุขสม แล้วจิตใจเราก็จะพบกับความสุขสงบเย็น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ พ่อแม่ใช้คุณธรรม แต่งแต้มครอบครัวให้อบอุ่น พระราชาทรงใช้คุณงามความดี สร้างเสริมประเทศชาติให้สุขสงบเย็น แต่พระพุทธองค์ทรงใช้พระพุทธคุณ สร้างสรรค์โลกาให้ร่มเย็น ในวันวิสาขบูชา เราทุกคนจึงควรน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ แล้วเดินตามรอยทาง รอยธรรมของพระพุทธองค์ ด้วยการพัฒนาตนให้มีศีลธรรม ด้วยการละชั่วให้มีจริยธรรม ด้วยการทำดีให้มีคุณธรรม ด้วยการทำใจให้บริสุทธิ์ เปรียบประดุจผู้ศรัทธาในพุทธธรรม ปฏิบัติตามหลักโอวาทสามประการ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา สร้างเสริมประเทศชาติให้สุขสงบเย็น วิสาขบูชาศรัทธามั่น มาร่วมกันเราชาวพุทธพิสุขศรี พุทธธรรมน้อมชีวาหมั่นทำดี เพื่อโลกนี้มีรอยยิ้มสุขร่มเย็น